มีตังค์แล้วเนี่ย ผมมีเงินสดแล้วเนี่ย
อ่า
ผมไม่อยากเป็นหนี้แล้ว ผม
ก่อนหน้านี้เป็นหนี้มาตลอดเลย
ใช่เป็นหนี้ตลอดเลย ผมไม่อยากเป็นหนี้แล้ว
อ่า
ก็กลับไปถามเขาแล้วก็บอกเอ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขาบอกเนี่ย ลูกค้าเขาจะซื้อหมูเพิ่ม เราหาหมูให้เขาเพิ่มไม่ได้
อืม
เขาถามบอกว่าเนี่ย มีที่ไหนมีแต่คนอื่นเขาเลี้ยงแล้วไม่รู้จะขายให้ใครแต่เราอ่ะมีลูกค้าแล้ว
เออ อืม
ทำไมไม่ทำให้เขา
อืม
เขาบอกผมไม่อยากเป็นหนี้ไง
อ่า
สรุปสุดท้ายผมก็ต้องมาเป็นหนี้อีกรอบนึง
<laughs> ลงอีก
ผมก็ลงทุนไปอีกสองพันแม่
ลงเพิ่ม
ลงเพิ่มครับ
ในฟาร์มของเรา
ใช่ในฟาร์มของเรา ทุกวันนี้เราก็ยัง ยังมีหมูอยู่ประมาณสี่พันแม่
สี่พัน
ใช่ครับ
โอ้แล้วฟาร์มมันจะขนาดไหนเนี่ยฮะ
มันมีอยู่สองไซส์อยู่ที่ฟาร์มฟาร์มเก่าหนึ่งพันแม่ ฟาร์มใหม่อยู่สามพันแม่
อยู่ที่จังหวัดตาก
ใช่อยู่จังหวัดตากครับ
เราใช้พื้นที่เท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณสักสองสามร้อยไร่ประมาณสามร้อยไร่
สามร้อยไร่
แล้วก็มีเกษตรกรเครือข่ายครับที่เป็นเอาลูกหมูของเราอะไปเลี้ยงเป็นหมูขุนเนี่ย
อ๋อ ครับ
อยู่ในเขตจังหวัดตากเนี่ยประมาณสักสามหมื่นกว่าตัว
ครับ สามหมื่นตัว
สามหมื่นกว่าตัว ก็จะเป็นฟาร์มละพันตัวสองพันตัวเนี่ยแหละครับ
หมายถึงว่าพอลูกมัน เกิดมาแล้วเนี่ยอายานม
ยานมอ่ายานมเสร็จเราก็เราก็จะย้ายไปอยู่ให้เขาให้เขา
ให้เขาเลี้ยง
ให้เขาเลี้ยงให้
โดยมาตรฐานของเราที่เรา
ใช่ก็เราก็ส่งอาหารไปส่งวิธีส่งหมอสัตวบาลไปดูแลอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อก็คือเขาก็มีได้ train จากเราไป
ใช่ใช่ใช่เขาก็ลงทุนเรื่อง การสร้างโรงเรือนซึ่งเราก็ดีไซน์ไปให้เขา
อ๋อ
เนาะแล้วก็แรงงานน้ำไฟอยู่กับเขา
ก็เหมือนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แบบขยายเครือข่ายให้เขามีงานทำด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะแล้วก็มีคนช่วยเลี้ยงด้วยเออดี
ใช่ก็แล้วมันก็กระจายเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยมันไม่กระจุก
แล้วมาขายเรา
แล้วเราก็ไปจับกลับ
เออพูดง่ายๆว่าคุณเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาคุณก็ได้
อ่าไปจับกลับ ใช่ใช่คือเขาจะได้ค่าจ้างเพราะ
อืม
ทั้งลูกหมูทั้งอาหารทั้งยารักษาโรคเราลงทุนให้หมด
เป็นของเราหมด
ใช่
แล้วแล้วเรา ก็ไอ้ไอ้ที่อ่ะที่ของเขา
ที่ของเขาครับเราก็ไปดีไซน์ให้ว่าเฮ้ยโรงเรือนคุณต้องแบบนี้นะคุณมีบ่อบำบัดน้ำเสียแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
คุณต้องไปรับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ก่อนนะเพราะว่าหมูทุกตัวที่เข้าโรงเชือดของที่
ครับ
เอส เค เนี่ย ต้องผ่านโรงอ่าฟาร์มมาตรฐานของกรมปศุสัตว์
อืม
เพราะว่าโรงงานของ เอส เค เป็นโรงงานที่ได้รับรองการส่งออกแค่ประมาณ สิบแปด โรงในประเทศ
หลังจากหมูเลี้ยงมาเรียบร้อยแล้วปัจจุบันนี้ เราก็ยังเข้ากระบวนการเดิมไหมเข้าโรงชำแหละของเราเอง
ใช่ครับเข้าโรงชำแหละของเราเอง
มีช็อปเอง
มี shop เอง
แล้วส่งออกไปอย่างอื่นไหม
มีนิดหน่อยนะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็มีไปพม่าบ้างครับแล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้มีไปฮ่องกงบ้าง
แล้ว ส่งในเมืองไทย
ในเมืองไทยส่วนมากจะผ่านช็อปมีน้อยที่เป็นสินค้า เป็นขายส่งมีน้อย เมื่อก่อนก็ส่งหมดแหละครับ ทั้งแมคโครบิ๊กซีโลตัส แต่ก็หยุดส่งมานานละ
แค่เอ่อเราจำหน่ายอยู่ในจังหวัดตากนี่พอไหมหรือว่า
เออเรามีสาขาอยู่ ยี่สิบเอ็ด สาขาตอนนี้เนาะ
ช็อปของ
ของ เอส เคครับ
เอส เค
ครับ เอส เค Interfood เนี่ยก็ไล่ในโซนภาคเหนือครับ เกือบทุกจังหวัดเนาะตั้งแต่นครสวรรค์กำแพงเพชร ตากสุโขทัย พิจิตรอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์
คือเราไปตั้งช็อปหรือว่าเขาเป็นแฟรนไชส์หรือยังไง
เป็นตั้งช็อปของเราเอง
ช็อปเราเองเหรอ
ใช่ครับใช่
เออเช่นไปเพชรบูรณ์ก็เป็นช็อปของ เอส เค
ใช่ เอส เค Interfood อยู่ที่หล่มสักครับ
แล้วก็ ส่งหมูไป
ส่งหมูไปรถห้องเย็นไปทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันครับ
อ๋อ
อ่าห้องเย็นทุกวัน
เลี้ยงเองเข้าโรงชำแหละเองแล้วมีช็อปของเราเอง
ใช่ ใช่
ตอนนี้เรา เน้นอยู่ในภาคภาคเหนือ
ภาคเหนือครับภาคเหนือ
ภาคเหนือ จะลงเพิ่มอีกสักแปดสักสี่พันไหม
ก็ <laughs> น่าจะพอแล้วนะครับ <laughs> อายุเยอะแล้วบอกว่าอยากจะ อยากจะมีเงินสดบ้าง เดี๋ยวใช้หนี้ก้อนนี้หมดก็จะหยุดแล้วครับ
ส่วนใหญ่คนทำธุรกิจคือลงแล้วก็มันอยากจะขยาย
อ่า ใช่ใช่
ไปไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
คือ คือมันเป็นที่เขาเรียกว่าลูกค้าเขาเขาอยากให้เราทำให้
อืม
เราก็ต้องตอบสนองลูกค้า
ครับแล้ว
ครับ เราก็เลยต้องทำ
มันก็มีโอกาสส่วนหนึ่งด้วยนะที่เข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ คือคือสุดท้ายเนี่ยผมผมมาทำธุรกิจเนี้ยให้ครบวงจรแบบเนี้ยเพราะว่าเราอยากได้ให้ธุรกิจเราอะยั่งยืน
ครับ
เนาะเพราะว่าตอนเนี้ยพอเรามาดูว่าเอ๊ะมันมีจุดบกพร่องในห่วงโซ่อะแต่ถ้าเกิดเราตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าเราได้ว่าไอ้
อืม
จุดบกพร่องตรงนั้นเราได้ปิดจุดหมดละเขาก็น่าจะเป็น งานให้เราได้ทำ
อืม
มีงานให้เราได้ทำเนาะ
ก็เป็นการ ขยายรายได้สู่ ชุมชนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เช่นเดียวกัน องค์ความรู้ที่เรามีก็ ขยายออกไปด้วยมีน้องๆแม่โจ้มาร่วมงาน
ใช่ครับ มีครับมีในในทีมเราก็มีแม่โจ้อยู่น่าจะอยู่สัก สิบกว่าคนนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ส่วนฟาร์มส่วนโรงเชือดส่วนขาย
ครับ อืม
ส่วน back office ก็มีอยู่ครับ
ครับ ปัจจุบันนี้ ผมเห็นมีตำแหน่งเยอะมากในทางสังคม เป็นประธานฝ่ายหารายได้ของสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วก็ที่จังหวัดตากนี่
ก็เป็นประธานจังหวัดครับศิษย์เก่าแม่โจ้ตาก
ครับ
นะครับ
มีหอการค้าด้วยไหม
อ่าเป็นประธานหอการค้าจังหวัดตากครับ
โอ้โห มีเยอะเลยนะฮะ ลูกแม่โจ้รุ่นห้าสิบเก้าครับแล้วก็ ทำธุรกิจแล้วก็ยังเผื่อแผ่ไปถึงสังคมนะครับ แล้วก็กลับไปตอบแทน มหาวิทยาลัยที่ตัวเองร่ำเรียนมานะครับ อยากให้ฝากถึงรุ่นน้องของเราหน่อย ว่าเรียนจบมาแล้ว เราต้องการบัณฑิตแบบไหน เราต้องการ
ครับ
ลูกแม่โจ้แบบไหนที่เรียนจบมาแล้วเราเราอยากได้แบบนั้นน่ะ
ครับ
ในฐานะที่คนทำธุรกิจครับ
ครับจุดแข็งของแม่โจ้อะคือ เอ่อมีความอดทนเนาะแล้วก็สู้งาน อย่างที่คำขวัญที่อาจารย์วิภาสบอกอะงานหนักไม่เคยฆ่าคนผมว่ามันใช้ได้เลยนะแล้วก็สิ่งที่เราไปเรียนแม่โจ้ตอนสมัยผมเนาะ ที่แม่โจ้หล่อหลอมมาทำให้เรามีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันเนี่ย ผมว่ามันใช้ได้เลย ใช้กับชีวิตจริงๆได้เลยนะถ้าเรามีความรักความสามัคคีกัน ไม่ว่าจะลูกแม่โจ้ด้วยกันหรือเรามาปรับใช้ในองค์กรของเราเนี่ย ทุกอย่างจะสำเร็จได้ทั้งหมดเพราะว่าเราขับเคลื่อนองค์กรด้วยคนคนเดียวไม่ได้เราต้องไปเป็นทีมทั้งหมดนะครับก็ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ คอนเซปต์เนี้ยที่มาในในการทำงานของบริษัทเราคือว่า ขอให้ทุกคนในองค์กรน่ะเป็น ทีมเดียวกันแล้วก็มุ่งมั่นที่จะไปหาเป้าหมายข้างหน้าร่วมกันครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมากครับ ก็แนวคิดเรื่องการทำธุรกิจน่าสนใจนะครับ น้องๆรุ่นใหม่ที่ กำลังจะเรียนจบมาหรือยังเรียนหนังสืออยู่ในอนาคตข้างหน้าถ้าคุณจบมาอยากทำธุรกิจเนี่ยประสบการณ์ของรุ่นพี่อาจจะช่วยคุณได้นะ เวลาฟังเขาโอ้พี่เขาประสบปัญหาอะไรเขาแก้ปัญหายังไงนะครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าใครผ่านมาที่จังหวัดตากแวะ เยี่ยมเยียนได้นะฮะ เอส เค
อินเตอร์ฟู้ดตรงนี้เป็นสำนักงานครับอยู่ตรงแยกโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าตากสินนะครับ
ตรงนี้ นะ
เป็นอาคารชื่ออาคารเสริมส้มปล่อยครับ
ส้มปล่อยนี่คือส้มอะไรเลย
อาคารเสริมส้มปล่อยคือ ชื่อพ่อผมชื่อเสริมแม่ผมชื่อส้มปล่อย
อ๋อเหรอเสริมส้มปล่อย
ผมก็เลยให้เกียรติ ให้เกียรติพ่อแม่ว่าเป็นที่ทำงานของเราก็เลยตั้งชื่อเป็นอาคาร
อ๋อ นี่ นี่ออกแบบเองนะเนี่ย
ชื่อพ่อชื่อแม่ ออกแบบเองครับ
นี่ฮะตรงนี้
ออกแบบเอง
อยู่ติดถนน ใหญ่ตรงนี้เลย
ถนนถนน พหลโยธินขาล่องนะครับ
นี่เลย มีร้านกาแฟด้วยนะตรงนี้นะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ เสริมหน่อยนึงรถคันนี้รถคันนี้
<laughs> เอารถคันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ตอนเรียนหนังสืออยู่ที่แม่โจ้
นะ นี่ สมัยเขาเรียนหนังสือนี่
เอ่อ มันพังไปละแต่ผมเอากลับมาทำใหม่มารี refresh เขาใหม่นะครับ
สมัยเรียนนี่เขาก็ขี่คันนี้ไปเรียนนะฮะ
เขียนนี้ไปเรียน
นี่ฮะสามสิบปีผ่านไปยังยังกลับมาจอดอยู่ตรงนี้
ยังแจ๋วเหมือนเดิมยังแจ๋วเหมือนเดิม
ยังขับได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ขี่ได้อยู่นะ นี่ สมัยก่อนรุ่นห้าเก้าก็มีหลายคนนะที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆนี่
ใช่ใช่ใช่ เมื่อก่อนจะไปนอนอยู่แถวอ่าสันทรายออเชิร์ชครับหลังแม่โจ้ ไปปลูกตูบอยู่กับเพื่อน
นี่ฮะ ยังรัก ความเท่อยู่นะฮะนี่ฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมไปขี่มอเตอร์ไซค์นี้กลับไปนะขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย